สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านพี่น้อง ยายนุ้ยหัวล้านพาขึ้นอันมาเบิง อันวัดผู้อันเขาซ่อนแก้วว่าซั่นพี่น้อง วัดผาซ่อนแก้ว เออ
งามงามวิวก็งามกว่า
เนาะ อู้พี่น้องทางขึ้นเด้อนะจ้าว่าท่านได้ฮอดวัดดอก ทางขึ้นจ้าทางขึ้น ไปจ้ายาวๆกับยายนุ้ยคือเก่าล่ะเมื่อเนี่ยพี่น้อง ไปจ้า ทางขึ้นพี่น้องทางขึ้น
ทางนี้ก็ไม่เห็นมันก็มันก็บอกแต่กูคือมันก็หาตา
ทางขึ้นนั่งหลังสองคนนี่พี่น้องตื่นเต้นหลายบ่เคยมาจักเที่ย โอ้ ทางขึ้น ทางขึ้นเขาอันอันวัดผาซ่อนแก้วนะพี่น้องเนาะ งามหลายพี่น้องเอ้ยว่า
คืองานต้องอย่างว่าผู้บอกนั่นเป็น
พี่น้อง <laughs> เบิ่งไปเรื่อยๆกับยายหนุ่ยเด้อพี่น้อง <laughs> เออยายหนุ่ยก็บ่เคยมาจากเที่ยดอกนี่ล่ะครั้งแรกของยายหนุ่ยพี่น้องบ่แม่นฮอดละติ
มาหรอฮอดมันรถไปแล้วหลาย
อืมเพิ่นเพิ่นก็มาเบิ่งหลายเนาะพี่น้องพุ่นน่ะ หลายเด้อพี่น้องเอ้ยยายหนุ่ยพามาเบิ่ง มาแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องพี่น้องเอ้ย โอ้ยงามหลาย ผู้ใดบ่เคยมาก็มาเที่ยวเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยมาก็มาเที่ยวเด้อ ผู้ใดจ้า มายายหนุ่ยพามาเที่ยว
โทรศัพท์โปเกตโทรศัพท์โปเกตอยู่ไหนโค้ด โทรศัพท์โปเกตอยู่ไหน
ถ่ายให้เราแน่นี้
นี่ไงเรา
พี่น้อง คนกะละลังลังมา วัดผาซ่อนแก้วพี่น้องเอ้ยพุ่นละ งามบ่จ้า มาเด้อมาเด้อมาเที่ยวกับยายหนุ่ยหัวล้าน <laughs> มันต้องเจ้าของหัวล้าน หาพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งต่ออีกเนาะจ้า พี่น้อง ไปต่อจ้า โอ้ อากาศดีดีพี่น้องเย็นลมเย็นสบายเลย ผู้ใดบ่เคยมากับมาเด้อพี่น้องเด้อ งามหลายจ้า งามหลาย วัดผาซ่อนแก้ว คนไปคนมา อืม ไปพี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นวัดผาซ่อนแก้วยายนุ้ยเกิดมาครั้งแรกในชีวิตของยายนุ้ยหัวล้านพี่น้อง ไปยาวๆกับยายนุ้ยหัวล้านจ้า คนก็มาหลายหลายอู้ข้างในพุ่นแม่
ไปเบิดที่
เนอะไปให้เบิดเด้อ
ระวังรถเกตระวังรถเกตรถมานี่ก่อน
อือหือ
เออถอดรองเท้าไว้ก่อนนี่เดี๋ยวนุ่นทำนู่นขึ้นนู่นขึ้นไปนู่นไว้แทน
ไปแล้วพี่น้อง
มันก็ต้องเข้าไปนี่ก่อนค่ะเขาต้องไปนี่ก่อนแล้วค่อยเข้ามาพาย
พูน ไปจ้ายาวๆกับยายนุ้ยหัวล้าน โอ้ เอ้ยงามหลาย งามคักงามแน่ งามแท้งามว่า เออ
ยังไงเขา
แม่น เออเฮาไปเข้าทางใด
นี่เรามานี่มานี่ก่อน
อืม
On the right hand side.
ไปไปทางนี้ก่อน ติ
Thank you very much.
เออ ไปไปพี่น้อง ยาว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 โอ้ โอ้ลูกนิมิต อืม ไปเฮาไปเปลี่ยนรองเท้าเอาไป เอาไปเปลี่ยนเออไปถอดไว้พุ่นน่ะไปไปถอดน้ำเพิ่นพุ่น
Into Chedi, please take off your shoes.
อืมไป ถอดไว้พุ่นเพิ่นให้ไปถอดอยู่พุ่น
Please put it on the shoe rack on the right hand side. Thank you very much.
ก่อนเดินเข้าพระมหาเจดีย์ กรุณาถอดรองเท้าของท่าน
ไปถอด
วางไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านขวามือด้วยนะคะ
ถอดก่อน ถอดถุงเท้าพร้อมติ
ขอบคุณมากค่ะ
ติ
သံစေတီတော်သို့ မလှမ်း မီ ကျေးဇူး
พี่น้องยาวๆกับยายนุ้ยหัวล้าน
ဆုမြတ်ပါညာတတ်ကခုနှစ်စင်ပေါ်မှာတင်ထား ပေးလို့ ကျေးဇူး
ไปด้วยกัน
You very much.
ก่อนเดินเข้าพระมหาเจดีย์
ต่อพี่น้อง
กรุณาถอดรองเท้าของท่าน วางไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านขวามือด้วยนะคะ
อ๋อ
ขอบคุณมากค่ะ
เออ
သံစေတီတော်သို့မလှမ်းမီကျေးဇူးပြု
เรียบเรียบร้อยแล้วติไทเฮาอ่ะ
ဆု မြတ်ပါညာတတ်ကခုနှစ်စင်ပေါ်မှာတင်ထားပေးလို့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။
Before walking into
โอ้พี่น้องงามหลาย
Chedi, please take off your shoes.
งามคัก งามแน่
Please put it on the shoe rack on the right hand side.
ไป
Thank you very much.
เดี๋ยวค่อยไปต่อพี่น้อง
ก่อนเดินเข้าพระมหาเจดีย์ กรุณา
จ้ะมหาเจดีย์ ปื้ยพี่น้องเอ้ย มหาเจดีย์ โอ้มหาเจดีย์พี่น้องเอ้ย ใส พี่น้องเพิ่นว่าเต่าใหญ่ว่าซั่น คือใสเต่าใหญ่อ่ะ
ญาเตาเพิ่นผงงามๆก่อน
อู้เอ้ยเต่าเผือกพี่น้อง
เขาไปได้ทายอยู่ถึงภาคนั้นเนาะ
เดี๋ยวเราค่อยลงไปถ่ายก็ได้
เอาลงมาได้ภาคนั้นก็ได้แล้วน่ะ
พี่น้องมึงพญาเต่า ป๊าดโตบักใหญ่ อืม ป๊าด
เอาสุดพญาอีกอ่ะ
พญาเต่าใหญ่พี่น้องเดี๋ยวบรรยากาศ
โอ้ยเย็นดีแท้วะ
มหาเจดีย์
ที่นี่ก็เย็นดีแท้
เย็นดี แล้วจะให้เบิ่ง ทั้งพระใหญ่พี่น้อง ป๊าด งามงามพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยอั่น ผู้ใดบ่เคยมากับมาเด้อพี่น้องเด้อ บ่เคยบ่เคยมากับมามามาเที่ยวมา มาเบิ่งได้เนาะพี่น้องเนาะว่า ยาวๆกับยายหนุ่ยเลยพี่น้อง คลิปนี้ พาเบิ่งอันความสวยของความงาม ของวัด ผาซ่อนแก้ว วัดผาซ่อนแก้วแม่นวันนี้ อ๋อวัดผาซ่อนแก้วเด้อพี่น้อง
ทีนี้ถ่ายหน่อยสิทีนี้
เออ เออ
ทีนี้ถ่ายหน่อย
ผู้ใดมาก็ต้องเก็บภาพล่ะพี่น้องเนาะอดใจบ่ได้ดอกงามหลาย งามงามครั้งแรกของยายหนุ่ยหัวล้านนี่น่ะพี่น้อง อืมพุ่นน่ะ
ถ่ายหลายภาพแค่พอแล้วมั้ง สามรูปเองนะ สามมาถ่ายภาพเดียว
งามงามจ้างามงาม ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายหนุ่ยหัวล้านนำนี้เด้อพี่น้องเด้อ มาไหว้พระได้เลยพี่น้อง ที่วัดผาซ่อนแก้ว มาไหว้พระ มาไหว้พระกัน ทุกคนมาก็เพื่อสิ่งนี้แหละพี่น้องงามหลาย ดีหลาย ได้มาไหว้พระขอพรเด้อพี่น้องเด้อ มาขอพรพระ มีสันบนอีกเด้พี่น้องป่ะ งามอีหลีพี่น้อง
วิวเพิ่นเพิ่นขึ้นทางเทิง
เออ
ขึ้นข้างบน
ขึ้นเดี๋ยวเขาก็ขึ้นข้างบนเนาะคะนั่นเออ
นั้นเขาก็ขึ้นได้
เออเขาก็ไปเบิดละ <laughs> เออเขาขึ้นไปทางนั้นแล้วก็ลงทางนี้ติมันมีสั้นเทิงๆอีกเด้
ขึ้นขึ้นได้ก็ได้ย่างย่างขึ้นข้างบนก็ได้
เขาเขาเขาขึ้นไปข้างเทิงพร้อมเนาะ ว่า
ขึ้นได้
เออ
ทางคุณก็ขึ้นได้ขึ้นได้ทั้งสองทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเบิ่งทางไหนก่อน นั่นดิ เออ ไปพี่น้องไป เดี๋ยวหน่อยสิพายางเบิ่ง แต่ งามเลยพี่น้องงาม อืม โอ้ยทางนี้ในนี่ยังงามหลายพี่น้องเอ้ยพวก โอ้คนชิงยายนุ้ยลูก งามคักงามเนี่ย ให้ให้เขาดอกไม้ ในนี่ยังงามพี่น้องเอ้ย มีแต่หม่องงามๆ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านเด้อพี่น้องพามาเบิ่งหม่องงามๆเด้อเนี่ยมาไหว้พระผู้ใดบ่เคยมามาเด้อพี่น้องผาซ่อนแก้ว อำเภอหล่มสักเขาแก้มันบ่ อำเภอเขาค้อจริงโอ้อำเภอเขาค้อพี่น้องยายนุ้ยก็บ่รู้ อำเภอ อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้อง เอามาไหว้พระขอพร อืม ว่า พี่น้องเขา ไหว้พระขอพร พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์จ้าอู้จักสิว่าจังใดเนาะพี่น้อง จักสิว่าจังใดงามหลาย อืม งามอีหลีจ้า งามคัก ผู้ใดบ่เคยมาก็มาเด้อพี่น้องอำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์จ้า นี่ภายในมหาเจดีย์นี่สั้นแรกเด้อพี่น้อง
เดินไปทางไหนกันนะ
<laughs> เดินขึ้นบันไดอีกชั้นอีกมีอีกชั้น งามพี่น้อง สวยงาม บ่มีคำบรรยายดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งภาพเอาเด้อจ้า เบิ่งภาพเอางามหลายพี่น้อง เกิดมายายนุ้ยก็หัวแต่เห็นนี่ล่ะ บุญวาสนายายนุ้ย ได้มาเนาะจ้า มีแต่หม่องงามๆมีแต่หม่องสวยๆ ในพระมหาเจดีย์ก็สวยพี่น้อง เพิ่นเอาหินสีติพี่น้องนะ ยายนุ้ยก็บ่รู้นะ จับได้อยู่ดอกเนาะพี่น้องเออ งามหลายพอจ้า องค์พระก็น่าจะเป็น อืมหินอ่อนติพี่น้อง งามหลายจ้า พระน่าจะเป็นหินอ่อน โอ้ลมเย็นดี เพิ่นนั่งสมาธิ ทางนี้เย็นดีดีพี่น้องสงบ เงียบสงบสบาย จ้ะ ทางขึ้นไปชั้น ชั้นสอง ชั้นสองชั้นสามไปอีกเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสิพา ไปเบิ่งอีกพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า